สวัสดีค่ะทุกคน เรา Kimi Fukuyume นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานมากเลย เอ้ยไม่ได้อัดวิดีโอนานมากเลยตั้งแต่คิมิอิงนะคะ ก็สิบวันแล้วเนาะ เอาละรอบนี้คือทุกวันที่ยี่สิบเช่นเคยนะคะ KimiJap ของเรานั่นเองนะคะทุกคน เอาละเริ่มกันได้เลยเนาะ ไวยากรณ์บทที่สิบสอง จากหนังสือมินะโนะนิฮงโกะเล่มหนึ่ง โดย KimiJap Kimi Fukuyume นะคะ บทที่สิบสองนี้จะเป็นการผันคุณศัพท์นะคะ การผันคุณศัพท์นะและคำนาม ก็คือตอนนี้ใช้ในรูปแบบปัจจุบันอนาคตในรูปแบบบอกเล่านะคะ คำคุณศัพท์นะ ชิซุกะเดะ ชิซุกะเดะแปลว่าเงียบ เงียบสงบนะคะ คำนามอเมเดส อเมเดสนะคะ แปลว่าฝนหรือฝนตก ต่อไปก็คือรูปปัจจุบันอนาคตในรูปปฏิเสธนะคะ คำคุณศัพท์นะ ชิซุกะจะอาริมาเซ็ง ไม่เงียบ ไม่สงบ คำนาม อเมะจะอาริมาเซ็ง ไม่มีฝน ฝนไม่ตกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการผันคุณศัพท์ การผันคำคุณศัพท์นะ ในรูปแบบอดีตบอกเล่านะคะ ชิซุกะ ชิซุกะ เดชิตะ ชิซุกะ เดชิตะ นะคะ ต่อไปนะคะ จะไม่ขอแปลนะคะ ลองไปหาแปลเองนะคะ ที่แน่ๆก็คือเป็นอดีตนะคะ มันต้องใช้พวกคำว่าเมื่อวานอะไรอย่างนี้มาประกอบด้วยนะคะ อย่างเช่นข้างล่างนี้นะคะ ตัวอย่างนะคะ อเมะเดชิตะ อเมะเดชิตะ นี่คือตัวอย่างนะคะ คิโนวะ อเมะเดชิตะ แปลว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้ ฝนตกนะคะ ต่อไปรูปแบบอดีตในปฏิเสธนะคะ ในรูปแบบปฏิเสธนะคะ คำคุณศัพท์นะนะคะ ชิซุกะ จะอาริมาเซ็ง จะอาริมาเซ็ง เดชิตะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ เอารูปแบบปฏิเสธปัจจุบันใส่คำอดีตเข้าไปก็เป็น เอาเดชิตะใส่เข้าไปเพิ่มก็กลายเป็น จะอาริมาเซ็งเดชิตะนะคะ ต่อไปคำนามนะคะ อเมะจะอาริมาเซ็งเดชิตะ ต่อไปการผันคำคุณศัพท์อินะคะ สมุยเดส สมุยเดส แปลว่าหนาวนะคะ อันนี้คือรูปบอกเล่าในเทนส์ปัจจุบันและอนาคตนะคะ อันนี้ก็ tense ปัจจุบันและอนาคตในรูปปฏิเสธนะคะ อันนี้คำคุณศัพท์อินะคะ อันนี้คือการวิธีการตั้งเพื่อแบบว่าให้เราจำการผันนะคะ ตั้งรูปบอกเล่าก่อนนะคะ สมุยเด็ดนะคะ แล้วก็ตัดอิทิ้งแล้วเปลี่ยนเป็นตัดอิตรงนี้ออกปุ๊บ แล้วก็ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป คุไนเด็ดนะคะ กลายเป็น สมุย ตัดนี้ออกไปแล้ว สมุย คุไนเด็ด แปลว่าไม่หนาวนะคะ ต่อไปในรูปบอกเล่าของอดีตนะคะ สมุยเด็ด ก็เอาเวอร์ชันแรกมาก่อนนะคะ แล้วก็ตัดอิทิ้ง แล้วเปลี่ยนเป็น คัตตะเด็ดนะคะ ก็ตัดตรงนี้ออกปุ๊บ ตัดออกแล้วกลายเป็นใส่อันตรงนี้เข้าไปกลายเป็น สมุยคัตตะเด็ดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบอดีตเวอร์ชันปฏิเสธนะคะ ตั้งปฏิเสธของปัจจุบันก่อนนะคะ เช่น สมุคุไนเด็ดนะคะ แล้วก็ตัดอิทิ้ง ตัดอิทิ้ง แล้วเติม คัตตะเด็ดนะคะ ก็จะเป็น สมุยคุนะคะเอ่อสมุย สมุยไม่ใช่ละ สมุสิ เพราะว่าเราเอาอีออกไปแล้ว สมุ คุนะคะ นะคัตตะเด็ดนะคะ สมุคุ นะคัตตะเด็ด ก็คือต้องเวอร์ชันอีเนี่ยก็ตัดแต่อีอีนะคะ ต่อไป อันนี้คือคำยกเว้นนะคะ ของการผันคุณศัพท์อีนะคะ ปัจจุบันและอนาคตในรูปแบบบอกเล่านะคะ คำคุณศัพท์อีก็คือ e dash e dash แปลว่าดีนะคะ หรือ good นั่นเองนะคะ ภาษาอังกฤษ อันนี้จะเป็นรูปแบบปฏิเสธนะคะ ในเวอร์ชัน tense ปัจจุบันและอนาคตนะคะ จากคำว่า e นะคะ กลายเป็นโยนะคะ โยคุไนเด็ด โยคุไนเด็ด แปลว่าไม่ดีนะคะ ต่อด้วยนะคะ เป็นอดีตในรูปแบบบอกเล่านะคะ ยังไปใช้คำว่าโยเหมือนเดิมนะคะ โยคัตตะเด็ด โยคัตตะเด็ดนะคะ เอ๊ะเขาอาจอ่านว่าโยหรือโยโยนะ อันนี้ก็จำไม่ได้นะคะ ไม่ไม่ได้ คือไม่ได้เรียนนานแล้ว <laughs> หนึ่งปีแล้วลืมหมดละ อันนี้ก็มาทวนเองนะคะ คำคุณศัพท์อี โอเค ถ้าใคร สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าฉันว่าคิมิอ่านผิดหรือเปล่าก็พิมพ์บอกมาได้เลยนะคะ จะได้แก้ไขนะคะทุกคน อันนี้เวอร์ชันอดีตในรูปปฏิเสธนะคะ ก็จะเป็นโยโยโย คุนะคัตตะเด็ดนะคะ ที่แน่ๆอีก็เปลี่ยนเป็นโยนะคะ ต่อไปนะคะคำนามหนึ่งตามด้วยวะ ตามด้วยคำนามสอง ตามด้วยโยริ ตามด้วยคำคุณศัพท์แล้วก็เดทนะคะ เป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่านั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับ more than ในภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ โยริแปลว่ากว่านะคะ โคโนะคุรุมะวะ อาโนคุรุมะโยริ โอกิคีเดตโอคีเดตโอคีเดตนะคะ รถคันนี้ รถคันนี้ต้องหน้าวะก่อนนะคะ แปล แปล แปลหน้าวะก่อน รถคัน รถคันนี้ แล้วก็วิวไปทางนู้น ใหญ่ ใหญ่กว่าคันโน้นนะคะ รถคันนี้ใหญ่กว่าคันโน้นนะคะ ต่อนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำถามนะคะ คำนามหนึ่งตามด้วยโต๊ะ ตามคำนามสองตามด้วยโต๊ะ โดจิระคะนะคะ โดจิระคะ เออ โดจิระกะนะคะ โดจิระกะ โดจิระกะ โอเคถูกแล้ว คำคุณศัพท์เด็ดนะคะ คำตอบก็คือคำนามหนึ่งหรือคำนามสอง ตามด้วย โนโฮกะนะคะ คำคุณศัพท์เด็ดนะคะ เป็นการถามเพื่อเปรียบเทียบของสองสิ่งนะคะ สัก ซักกา ซักกาโต ยะคิวโต โดจิระกะ โอโมชิโร่ย เอ๊ะ ถูกแล้ว โอโมชิโร่ยเด็ดกะ เด็ดกา เออ เด็ดกา เด็ดกะ แปลว่า ฟุตบอล โต๊ะก็แปลว่ากับนะคะ ฟุตบอลกับเบสบอล อย่างไหน อย่างไหนสนุกกว่ากัน คำตอบนะคะ ซักกา โนโฮกะ โอโมชิโร่ย เดส นะคะ แปลว่าฟุตบอล ฟุตบอล อันนี้โนฟุตบอลนะคะ ตัวนี้นะคะ สนุกกว่านะคะ ต่อนะคะ คำนามหนึ่งหมวดหมู่ใหญ่ อันนี้คือคำถามเวอร์ชันรูปแบบคำถามก่อน คำนามหนึ่งหมวดหมู่ใหญ่ ตามด้วยโนะนะคะ ตามด้วยเดะ เดะที่แบบว่าขอบเขตนะคะ แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์คำถามอย่างเช่น what where when อะไรเงี้ยนะคะ พวกนี้นะคะ ตามด้วยไก ไกจิบัง อ๋อ ไม่ใช่ ตามด้วย <laughs> ไม่ อันนี้มันไม่ต่อเนื่องนะคะ เอาใหม่ ตามด้วยกะ อิจิบัง ตามด้วยคำคุณศัพท์เด็ดกานะคะ คำตอบก็คือคำนามสองนะคะ ตามด้วยกะ อิจิบัง ตามด้วยคำคุณศัพท์เด็ดนะคะ ก็คือเป็นการเปรียบเทียบขั้นสุดนะคะ นิฮงเรียวริ โนะนักขะ เด นานิกะ อิจิบัง โออิชิเดสกะ นะคะ อันนี้แปลว่าในบรรดานะคะ เราก็เลยสี่เหลี่ยมไว้นะคะ ในบรรดา อาหารคือเรียวรินะคะ อาหารญี่ปุ่น อะไร อร่อยที่สุดนะคะ คำตอบนะคะ เทมปุระกะ อิจิบัง โอชิเดสนะคะ ก็เทมปุระ อร่อยที่สุด ต่อไปคือสุดท้ายของเล่มนี้แล้วนะคะ ของบทที่สิบสองแล้วนะคะ คำคุณศัพท์โนะใช้แทนคำนามได้ เช่น โบซังโนะ คาบังวะ โดเรเดกะ กระเป๋า ตรงนี้กระเป๋านะคะ กับหน้าวะนะคะ กระเป๋าของคุณโบ คือใบไหน อโนะ อาคา อาคาคุเตะ โอคิเดโนะ โออ๋อ ไม่ใช่ โอคิโนะเดนะคะ โนะก็แปลว่ากระเป๋านั่นเองนะคะ โนะแปลว่าตรงนี้กระปังนะคะ ใบใหญ่ โอคีนะครับ ใหญ่ ใบใหญ่ สีแดง ใบโน้นนะคะ เนี่ย ใบใหญ่ สีแดง ใบโน้น จบแล้วนะคะทุกคน กับการใช้เวลาเรียบเรียง แล้วก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ขอบคุณสำหรับรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ กับ KimiJap ทุกวันที่ยี่สิบเช่นเคยนะคะทุกคน บ๊ายบาย